อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับหนึ่งเสิร์ฟครับ บอลน้อยรับได้ครับ ได้เห็นลูกเตะของบอลน้อยแล้วครับ
หาไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม ในเรื่องของกีฬาทั้งสองฝ่ายครับผม
สามสองต่อ
คู่นี้นั่นคือบอลนะครับผมนี่ครับผมลูกนี้ตักเข้าไป ไม่มีเหลือครับ
คู่นี้ครับ
ฝีมือนี่ประเภทไอคิวนี่
หนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ขวาไปบอลน้อยเปิดได้ครับ ลากมา
ไม่มีปัญหา
โอ้โห
นี่นะครับผม
เตะดีมากครับ เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟยาวไปบอลน้อยเปิดหัวได้ครับ
มีปัญหาอยู่แล้ว
ลากมาล้น
โอ้โห
โอ้โหตามมาเวอร์ได้ครับ
ตามมาเทียบครับตรงนี้
หนึ่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ข้ามไปเจ้าบอล
บอลน้อยรับสวยลากมาหน้า
ตักเข้าให้
เหยียบดีครับ
ครับ
โอ้โหหลากหลายครับ แต้มหนึ่งเท่าครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟไปบอลน้อยก็เปิดหัวได้ครับ
ลีลา
ยกมาอย่างนี้
ผิวไหวเออ
เอาหนึ่ง เฮ้ย ยังอยู่ครับ โอ้โห หนึ่งเท่า
ของหนึ่งบางชัน
เสิร์ฟไล่ซ้ายไปบอลน้อยเปิดสวย
ของบอลบ้านมะขาม
ลากมาอย่างนี้เตะอยู่แล้วครับโอ้โหเตะสูงมากครับ สองครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายไปบอลน้อยเปิดซ้ายสวย
เจ้าบอลบ้านมะขาม
ยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
เอาละครับ ฝากมาได้ฝากมาได้มันหยิบโอ้ เอาว่าไงหนึ่ง
หนึ่งบางชันรับได้ครับลากไป
โหดดุดันเอา
เอาติดหลังเท้าซ้ายครับเอา หนึ่งต่อสามครับ
ใจนักกีฬาครับผมแพ้ชนะคือสิ่งสำคัญ
หนึ่งเสิร์ฟหยอดมาโอ้
ตักเข้าให้
โอ้โหเตะสวยมากครับ
กันกับทางด้านของบอล
หนึ่งเสิร์ฟไปบอลรับสบายครับอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับ
แบบนี้ครับระเบิดลงครับผม
เสิร์ฟ
หนึ่งต่อสี่ครับผมตอนนี้
เสิร์ฟไล่ซ้ายไปบอลเปิดซ้ายสวยงามครับ
ครับ
ยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เสิร์ฟ ไล่ซ้ายไปบอลน้อยเปิดสวย
กระโดดถีบ
อื กระโดดถีบสวยงาม แต้มสองต่อห้าครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ
ว่าอย่างไรลูกนี้
บอลน้อยรับสวยครับ
มีปัญหาครับสำหรับบอล
อย่างนี้
ปักเข้าไป
โอ้โห มีโชว์ท่าให้เห็น
ต่อห้าหนึ่งบางชั้น
เสิร์ฟหยอดซ้ายมาบอลน้อยเปิดหลังเท้าเลยครับ
เอาเลย
เอี้ยวตัวเตะแน่นอนครับลูกนี้ครับ ครับ
แต่จำ
หนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ซ้ายบอลน้อยเปิดสบายครับ
สาม
ระเบิดดีครับ
ไม่มีปัญหาครับ เจ้าอันสุวรรณนะครับผมสงสัยมองดูแล้วครับผมไม่
บอลน้อยเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากสวยครับ
ปักเข้าให้
อยู่ครับ บอลน้อยเกี่ยวหลังเท้าซ้ายดูครับ โอ้โหกระโดดเวอร์ตามได้ครับ
เข้าใจเอาว่ากันไป
หนึ่งเสิร์ฟปั่นขวาไปบอลเปิดหัวได้ครับ
บาขาไม่มีปัญหาเดินเข้าไป
เมื่อเตะดีครับ สองต่อแปดครับ หนึ่งเสิร์ฟซ้ายมาโอ้ยบอลน้อยรับสบายครับ ต้องโชว์แล้วครับลูกนี้ครับบอลน้อยครับ
ใจได้
สองแปดครับ
สองต่อแปด
หนึ่งเสิร์ฟขวามาบอลน้อยเปิดสวย ต้องเตะแล้วครับ เตะดีครับ
เจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับผมของป๋าโดมร้อยเอ็ด
หนึ่งบางชันเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ด้านหัว คู่ต่อไปครับ
เสิร์ฟหยอดมา
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
บอลน้อยเตะดีครับ ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ
ทุกท่านนะครับผมรอคอยนะคู่นี้แหละครับผมคู่นี้
ไล่ขวามาเหมือนเดิมครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับเจ้าบอลบ้านบักขาม
บอลน้อยเตะดีครับ
นี่แหละครับผม
เสิร์ฟหกแปดปั่นขวามาเออบอลน้อยยังรับได้ครับ เตะหายครับ รับได้ยังไงครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟ
มันมากๆครับผมคู่นี้
หกต่อแปดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟปั่นขวามาบอลน้อยรับสวย
ปัญหาอยู่แล้ว
เอี่ยวตัวเตะ
ปักเข้าให้โอ้
โอ้โหเกือบได้ครับหนึ่งบางชันครับ หนึ่งบางชันหกต่อแปด
ว่าอย่างไร
ไล่ซ้ายมาบอลน้อยยังรับได้ครับ
บอลน้อย
เอี่ยวตัวเตะแล้วครับ
ปักเข้าให้
อืมเตะสวยงามครับ
ไม่ใหญ่ครับตอนนี้หกต่อแปด
หกต่อแปดครับหนึ่งบางชัน
ไม่
เสิร์ฟไล่ขวามาเฮ้ยโอ้บอลยังได้ครับ เตะดีครับโอ้โหหนึ่งบางชันเสิร์ฟดีแล้วนะครับ บอลเปิดสวย
ไม่มีปัญหา
ยกไป
ปักเข้าให้
เตะโอ้โห ลูกตีหัวครับต้องเล่นตามสไตล์ตัวเองครับ ไปเน้นเตะทุกลูกไม่ได้นะครับเสิร์ฟไล่ขวามาบอลน้อยเปิดไม่ดีเท่าไหร่ เอา ยังไงโอ้โหยังเตะได้ครับมุมแคบครับ เจ็ดต่อแปดครับ หนึ่งเสิร์ฟหยอดซ้ายมาบอลน้อยรับได้ครับ
ลูกนี้
ยกไปต้องเตะแล้วครับลูกนี้ครับ แปดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ซ้ายมาบอลน้อยเปิดสวยยกไปเตะแล้วครับโอ้โห ดูสีหน้าตอนนี้แตกต่างกันมากไอ้หนึ่งมีรอยยิ้มอะนะยิ้มเต็มปากอะนะ
มีกองเชียร์ดัน
บอลน้อยเตะมา
มีราคานะครับผม
หนึ่งบางชันไปฝ่ายเสิร์ฟเจ็ดต่อแปด
อะไรก็ไม่แน่
เสิร์ฟไล่ซ้ายมาบอลน้อยเปิดสวย
บ้านมะขาม
ยกไปจะเหลือแล้วครับลูกนี้ครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟปลายซ้ายขวามา บอลน้อย เฮ้ยโอ้โหเกือบเกี่ยวได้ครับ เจ็ดต่อสิบสองครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไล่ขวามาบอลน้อยเปิดสวย ยกอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ต่อสิบสองครับ
มีอะไรแน่นอนครับ
เสิร์ฟหยอดมาบอลน้อยเห็นแล้วครับ บอลน้อยเตะแน่นอนครับลูกนี้ครับ ฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้มเจ็ดต่อสิบสองครับ ไล่ขวามาบอลน้อยเปิดสวยครับ เหยียบดีครับ
เจ็ดต่อสิบสองครับผม
เจ็ดต่อสิบสองครับ เสิร์ฟไล่ขวามาบอลน้อยเปิดสวยครับ ยกไปเตะสวยงามครับลูกนี้ครับ เดียวเกมครับ หนึ่งบางชันรับได้ครับ ยกมาสวยงามครับเตะเอ้า เฮ้ย เกมครับ จบเกมครับบอลน้อยเอาชนะเจ้าหนึ่งบางชันไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ พี่อาร์พี่อาร์ผมลงเขาเดียว